สวัสดีครับพบกับรายการ MMM Gamer ครับ นี่จะมาสอนลงเกม Postal 2 นะครับ ภาคหลักเลยนะครับ ก่อนอื่นให้ท่าน ไปโหลดตัวเกมมาผมจะทิ้งลิงก์โหลดอยู่ให้นี่ฮะ เนี่ย7 part นี่ฮะ เมื่อท่านโหลดครบ7 part แล้วนะให้ท่านทำการ แตกไฟล์ครับ แตกไฟล์ รอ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  มันรอละ เมื่อท่านแตกไฟล์เสร็จ ท่านจะได้ อ้าว คำละ ตัว ไปทิ้งไว้ไหนวะ รอสักครู่ แล้ว อ๋อเฮเวต แตกไฟล์ไปเลยครับ ผมตัดคลิปก่อนว่าแตกไฟล์เสร็จอย่างนี้ก็แตกไฟล์ท่านเมื่อท่านแตกไฟล์อะไรท่านได้ไฟล์แบบนี้มาของท่านเป็นยังไงรู้แต่ของผมเป็นอย่างนี้ครับ ผมโหลด Power ISO มา ไม่ต้องโหลดก็ได้ Power ISO กดแตกไฟล์ไปกดไปเลยครับ กดไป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  พอ ลบ มัน ก่อน เมื่อท่านแตกไฟล์เสร็จแล้วท่านได้หน้าตาแบบนี้มาครับ แล้วท่านกดที่ครับ แค่นี้แล้วก็กด next กด กด yes กด next กด next กด next แค่นี้ครับ เฮ้ยออกซิ เฮ้ย no ขอไปต้องช่อง yes โอเคเมื่อท่านเสร็จแล้วท่านจะได้ตัวเกมนี้มาแล้วครับ ท่านต้องแคลกก่อนนะ ท่านเข้าไปที่เนี่ย นี่นะ ไอ เนี่ย ท่านก็ไปที่โฟลเดอร์ที่จะตั้งตัวเกมไว้ จุดก่อนไฟล์ครับ เฮ้ย โอ้ยังไงเราทดลอง เข้าไป นี่ไอ้พี่ชัย ผมก็ จำไม่ได้ว่าลงไปไว้ไหนครับ โอเค ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อให้ท่านลง ที่ทีมใส่อะไรนะครับ ไปลงมาที่นี่ครับ copy ใส่ลงมาเลยครับ ลงไปนี่นะครับ แค่นี้ครับท่านก็สามารถ เล่นเกมPostal 2ได้แล้วนะครับภาคหลัก แต่ผมมีสูตรให้ด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ